จักรยาน รุ่นพิเศษครับเป็นจักรยานแม่บ้านสไตล์วินเทจ รุ่น caramelextra มีน้ำหนักเบานะครับ วงล้อเป็นอลูมิเนียมป้องกันสนิมไม่เป็นสนิม เหมาะในการขับขี่ทั้งทุกเพศทุกวัยไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิงเพราะว่ามีน้ำหนักเบาแล้วก็ไม่เหนื่อยนะครับเวลาปั่น อ่า
ระบบเบรกเป็น
อ่าระบบเบรกระบบเบรกเบรกหลังจะเป็นเบรกจานนะครับเบรกหน้าเป็นเป็นเบรกก้ามปูซึ่งเป็นเบรก อ่าเบรกที่ดีนะฮะ
ตะกร้าหวายอ่า
ตะกร้าหวาย ซึ่งไม่ใช่หวายแท้ๆหรอกแต่เป็นหวายพลาสติกแต่ว่ามันมีความแข็งแรงแข็งแรงเหมือนกับหวาย
อ่า แฮนด์โค
อ่าแฮนด์โค้งชุบโครเมียมอย่างสวย
ชุบโครเมียมอย่างสวย
นะครับ ป้องกันสนิมด้วยวงล้อเป็นอลูมิเนียมนะครับอ่าแข็งแรงครับเหมาะกับการใช้งาน ท่านใดที่ชื่นชอบก็ ทักเข้ามาครับสนใจก็
เอาเลย
สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาสาธิตวิธีการประกอบรถจักรยาน ซึ่งจักรยานก็มีหลายรุ่น บางรุ่นก็ประกอบไม่เหมือนกันแต่โดยรวมแล้วก็ไม่แตกต่างกันมากนะ ซึ่งวันนี้ก็จะ สาธิตวิธีการวิธีการประกอบรถจักรยานรุ่นแม่บ้านสไตล์วินเทจ เรียกว่าแม่บ้าน รุ่น caramelextra อะไรที่จะต้องประกอบก็มีตะแกรงท้าย ขาตั้งคู่ เบาะเบาะท้ายซึ่งเป็นเบาะทับตะแกรง แล้วก็ อาร์ม ก้ามเบรก แล้วก็ อะไหล่ซึ่งซึ่งในกล่องอะไหล่นี้มันก็จะมี ก็จะมีอ่าจำพวก อ่า หลักอาน บันไดกระดิ่ง
แต่นี่นี่นะ
ทับทิมท้ายแล้วก็แป้นยึดตะกร้า อ่า ทีนี้ก็ เริ่มขั้นตอนการประกอบ นำตะแกรงท้าย แกะถุงออกก่อนครับ ถุงที่ครอบตะแกรงท้าย ออกก่อน แล้วก็ ตะแกรงท้ายนี่มันจะมีช่วงห่างเวลาเราประกอบแล้วมันจะมันจะลำบากเราใช้วิธีกดเข้าหน่อย กดตะแกรงท้ายเพื่อบีบให้เข้านิดนึงให้ให้ให้เข้ารูป แล้วก็ แกะ แกะเบาะท้ายออกมาครับ แกะเบาะท้ายออกมา หมุนน็อตกับแป้น ซึ่งเป็นแป้นที่จะ ปรับประกบกับไอ้ตะแกรงท้ายหมุนน็อตออกมาก่อนครับอ่า แล้วก็นำตะแกรงกับเบาะท้าย ซึ่งซึ่งส่วนเรียวนี้เป็นข้างหน้า ส่วนบานนี้จะเป็นข้างท้าย แล้วก็นำมาประกบกัน ประกบกันปุ๊บ ให้มันได้ลักษณะพอดี แล้วก็นำแป้นตะกร้า แป้นแป้นแป้นพับตะแกรง แล้วมาทับ แล้วก็ขันน็อตเข้า ขันน็อตเข้า น็อตเข้าครับ ทั้งสองข้าง อ่า สองข้าง ทีนี้เสร็จเรียบร้อยก็ใช้ประแจเบอร์สิบนะครับ เบอร์สิบขัน ยึด ยึดให้แน่น ยึดให้แน่นทั้งสี่ตัวเลยนะครับ ยึดให้แน่นทั้งสี่ตัว ขั้นตอนต่อไปนะครับนำถุงอะไหล่ซึ่งมีทับทิมท้ายนี้ออกมา อ่า แล้วก็ ในทับทิมท้ายนี้จะมีน็อตตัวเมีย ซึ่งเป็นน็อตเบอร์แปด เอามาขันขันใส่บังโคลนไว้ก่อน ถ้าไม่ขันตอนนี้มันจะมันจะใส่ลำบากต้องขันไว้ก่อนครับ อ่าขันน็อตตัวเมียไว้เสร็จ ใช้กุญแจเบอร์แปดนะครับประแจเบอร์เจ็ดเบอร์แปดขัน ขันให้แน่น โอเค ขั้นตอนต่อไป ทีนี้ก็จะเป็นวิธีการประกอบ เข้ากับตัวรถ นำขาตั้ง ขาตั้งคู่นะครับเข้ามาก่อนซึ่งซึ่งขาตั้งนี้มันจะห่างมากเราสามารถบีบเข้านิดนึงให้มันแคบเพื่อในการประกอบมันจะง่ายขึ้น ยกขาบังโคลนขึ้นนะครับให้มันให้มันพ้น ให้มันพ้นกับรัศมีที่เราจะเอาขาตั้งเข้าเพื่อจะได้ไม่เกะกะและตัวตัวล็อกนี่ต้องอยู่ข้างซ้ายนะครับตัวล็อกต้องอยู่ข้างซ้าย แล้วก็ประกบเข้าไป ประกบเข้าไปมันจะเข้ากับ กับล็อกมันพอดีฮะ อ่าเสร็จแล้วก็นำขาตั้งขาตั้งคู่ อ่า มาใส่ โดยขั้นตอนก็ต้องเอาขาขาบังโคลนเข้าก่อนนะครับ อ่า สวมแล้วก็ หมุนน็อตเข้าครับ หมุนน็อต น็อตล้อหลัง น็อตล้อหลังนี้มันจะเป็นเบอร์สิบห้า ใช้ประแจเบอร์สิบห้าในการขันนะครับ อย่าเพิ่งขันแน่นนะครับ ขัน ขันพอให้ตึงมือแล้วก็มาขันข้างนี้ ครับ ดึง พยายามอย่าให้มันปีนเกลียวนะครับ หมุนให้มันตรง แล้วหมุนเข้าไปให้มันตึงมือกันครับ ตึงมือไว้ก่อน อย่าเพิ่งขันแน่น อ่า ให้ตึงมือไว้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งขันแน่น เอาสักประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อเพื่อที่เราจะได้ตั้งขาตั้งได้ ตั้งแล้วก็ล็อกไว้ก่อน แต่ทีนี้ก็มาใส่หูข้างบน ถ้าหูนี่ กรณีถ้ามันไม่ตรงกับรูเราใช้หลักอาน เราใช้หลักอาน ดัด ดัดขาตะแกรงเพื่อให้มันตรง อ่าให้มันตรงกับรู ดัดทั้งสองข้างก็ได้ ซึ่งไม่ต้องไม่ต้องใช้กำลังมาก ครับ แล้วก็สวมน็อตเข้าไป ทั้งสองข้าง สวมน็อตเข้าไปทั้งสองข้าง ใช้ตัวเมีย อ่าซึ่งน็อตหูตะแกรงนี้มันจะเป็นน็อตเบอร์สิบ มีทั้งตัวผู้ตัวเมีย ทีนี้ขันให้แน่นเลยครับ ตอนนี้ขันให้แน่นเลย ทีนี้
พิงข้างหลังให้แน่นเนาะ
อ่าขันให้แน่นทีนี้เสร็จแล้วก็ขันให้แน่นครับ ขันให้แน่นทั้งสองข้างเลยขันให้แน่นร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแล้วปิดจุกจุกเหลือก อ่าเสร็จขั้นตอนข้างหลังนี่คือเสร็จแล้วครับ ทีนี้มาข้างหน้า อ่า ข้างหน้า ส่วนที่จะประกอบ ก็คือ ตัดล้อหน้าที่ที่มัดติดกับ เฟรมรถ ก็ ครับ ตัดแฮนด์หมดก่อนนะครับ แล้วก็หมุนหมุนตะเกียบ คืนมา ให้แป้นตะกร้า หันมาหาเรา เสร็จ แล้วก็ ฉีกตรงนี้ออก ช่วงคอเนี่ย ที่ หุ้มน็อต จะใช้กุญแจหกเหลี่ยม คลายเพื่อให้ลูกหมากมันหย่อนลงหน่อย เพื่อที่จะสวมเข้าไป พอมันหย่อนลงแล้ว ต้องอยู่ในลักษณะนี้ครับ แล้วก็ ให้มันอยู่ในลักษณะนี้เสร็จแล้วก็ก็สวมลงไป สวมลงไป ถ้ามันฝืดหน่อยก็เราก็ โยกโยกลงหน่อยครับแล้วก็ตั้งศูนย์ให้มันตรง และ ใช้หกเหลี่ยมขัน ขันให้แน่น เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ ต้องจัดสายเบรกใหม่ สายเบรกต้องเอามาข้างหน้า อ่า โอเค แล้วขัน ขันพอตึงมือนะครับไม่อย่าเพิ่งขันแน่นทีนี้ก็คลาย คลายน็อตน็อตที่คอคอที่ยึดกับแฮนด์คลายออกครับ คลายออกสักครู่ให้มันให้มันหลวมให้มันคลายตัวแล้วค่อยยกแฮนด์ขึ้นตั้งระดับให้มันได้สูง พอตั้งระดับได้แล้วก็ขัน ขันน็อต คอกับแฮนด์ให้แน่น โอเค แน่นแล้ว ใช้หกเหลี่ยม ขันมือเบรก ขันมือเบรกให้แน่น อ่า ขั้นตอนต่อไปก็คือใส่ล้อหน้า หมุนน็อตล้อหน้ามาซึ่งน็อตล้อหน้าก็เป็นน็อตเบอร์เดียวกันกับข้างหลังนะครับ เป็นเบอร์สิบห้า ใช้ประแจเบอร์สิบห้าในการขัน สวมเข้าไป สวมเข้าไป แล้วก็ใส่ก้ามปู อย่าเพิ่งใส่น็อตนะครับ เพราะว่าต้องต้องขันพร้อมกัน โอเค วันนี้เราจะมาสอนวิธีการตั้งเบรกด้วย อ่า ใส่เบรกก้ามปูเข้าไป กับตัวรถ ซึ่งมันจะมีตัวประกบทั้งหน้าทั้งหลัง ประกบไว้ แล้วก็ใส่ บังโคลน บังโคลนครับ บังโคลนเข้าไป ขันน็อต โอเค ขันให้แน่นเลยนะครับ มือจับก้ามก้ามปูก้ามเบรกเขาเรียกก้ามเบรก ให้อยู่ กึ่งกลาง ระหว่างตะเกียบ แล้วก็ขันให้แน่น เสร็จแล้วก็ใส่ ประกบเข้าไปก่อนนะครับ ประกบน็อต แล้วก็ใส่ขาบังโคลน ขาบังโคลนเข้าไป แล้วก็ขาตะกร้านะครับ ขั้นตอนสุดท้าย ขาตะกร้า แล้วก็ มือจับ ช่วงระหว่างล้อกับตะเกียบให้มันได้ศูนย์กลาง ให้มันได้ศูนย์กลางแล้วเราเราก็เริ่มขันให้แน่นเลยครับ ขันให้แน่นสองข้าง ให้แน่น โอเค คือขันให้แน่นร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ พอแน่นเสร็จ ก็เอาจุกปิดน็อตปิดไว้นะครับ อ่า ทีนี้ก็ นำสายเบรก มาเกาะกับมือเบรก ตัวนี้ต้องคลายคลายน็อต น็อตน้ำเต้าออกก่อนนะครับ เพราะว่าเขาทางโรงงานเขาตั้งมายังไม่ได้ศูนย์ ต้องคลายออกหน่อยนึง เพื่อให้สายเบรกนี่มัน มันยืดได้ เพื่อเราจะมาสวมกับมือเบรก มือเบรกเนี่ยมันจะมีห่วงนะครับ เป็นห่วงอย่างนี้ เราดันห่วงออกมาหน่อย ดันห่วงออกมา แล้วก็ดึงสาย เบรกซึ่งเป็นหัวสวมกับห่วง แล้วก็ยัดเข้าให้ได้เหมือนเดิม นะครับ แล้วก็ดึงสายเบรก ดึงสายเบรกเข้าไป ให้มันเข้ากับร่องมือเบรกพอดี ทีนี้ก็มาตั้งผ้าเบรกให้มันได้กับขอบล้อ นะครับ ทั้งสองข้างนะครับ ตรงตรงกับขอบล้อถ้ารู้สึกว่ามันหลวมอย่างนี้ เราใช้ ปากตายเบอร์สิบ จับข้างในแล้วก็ขันขันน็อตตัวข้างในเข้าก่อนนะครับ เนี่ยขันตัวข้างในเข้าก่อน แล้วก็มาขันตัวข้างนอก อ่าเพื่อดันตัวข้างในไว้แล้วทีนี้ก้ามมันก็จะไม่หลวมนะครับทีนี้พอเสร็จแล้วเราก็ตั้ง ใช้มือใช้มือ สอดเข้าไปในร่องซี่ลวดแล้วก็บีบ บีบผ้าเบรกทั้งสองข้าง บีบให้ติดกับขอบล้อแล้วก็ดึงสายเบรกแล้วก็ดูด้วยว่าส่วนนี้มันเข้าหรือยัง อ่าดึงเข้าเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทีนี้ก็ จับไว้จับไว้แล้วก็ใช้ประแจเบอร์สิบขันน็อตตัวเมียน็อตน้ำเต้า อ่า ขันให้แน่นเลยครับ โอเคทีนี้ก็มากำเบรก ผ้าเบรก ทั้งสองข้างบีบทั้งสองข้างโอเค ถ้าต้องการให้มันตึงอีกหน่อยแล้วก็หมุนตัวตั้งก็ได้ตัวตั้งสายเบรกเนี่ยคือเรากำ กำผ้าเบรกเข้าแล้วก็หมุนตัวตั้งขึ้นมาอีก ถ้าต้องการให้มันตึงนะครับ โอเค เสร็จแล้วครับขั้นตอนข้างหน้า แล้วก็ ใส่กระดิ่ง ท่านอาจจะฉีกออกเลยก็ได้นะครับถุง ไม่ต้องเก็บไว้เลยก็ได้ อ่าฉีกออกเลยก็ได้ครับ ก็ใส่กระดิ่ง คลายน็อตออกให้สุดนะครับ สวมกระดิ่งเข้าไป แล้วก็ ขันน็อตเข้าเหมือนเดิม ซึ่งมันมีตัวเมียอยู่ข้างในอยู่แล้ว ขันเข้าไปเลยครับ มาเก็บรายละเอียดคือเราจะใส่อาน งัดซึ่งซึ่งน็อตหลักอานเนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆกับเป็นปากกาครับเรางัดออกมาอย่างนี้อ่างัดออกมาไว้ให้มันหลวมไว้ก่อน แล้วก็นำนำหลักอานเราจะเอาสูงต่ำแค่ไหนขึ้นอยู่กับคนปั่นนะครับคนขี่ว่าจะสูงต่ำแค่ไหน ตั้งระดับให้อยู่แล้วก็หมุนเข้าไปครับหมุน หมุนเป็นน็อตปากกานะหมุน ถ้าถ้าถ้าเราตึงมือแล้วสมมติว่าเราตึงมือเราต้องการตึงมือเราก็พับแค่นี้แหละครับ อ่า พับ หลักอานก็จะแน่น ทีนี้ก็ใส่อาน มันเป็นหอยโข่งนะครับ สวมเข้าไป สวมเข้าไปอ่าแล้วก็ตั้งให้อยู่ในระดับที่ มันตรงกับ ตรงกับคอ ไม่ใช่บิดอย่างนี้นะครับให้มันตรงกับคอ แล้วก็ขัน ไม่ได้เอาเบอร์สิบสามมา อ่าขันให้แน่นนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวมัน แป๊บนึงรอ
เนี่ย แต่อย่าเพิ่งขันแน่นข้างหนึ่ง ต้องขันขันให้พอตึงมือ เพราะว่าถ้าขันให้แน่นข้างหนึ่งปุ๊บอีกข้างหนึ่งมันจะหลุด ต้องขันข้างนั้นให้ตึงมือแล้วค่อยมาขันอีกข้างหนึ่ง คือคือพยายามขันทั้งสองข้าง พอให้มันตึงมือทั้งสองข้างทีนี้ก็ย้ำให้แน่นเลย โอเค โอเค ต่อไปก็จะมาสาธิตวิธีการใส่บันไดจักรยาน ซึ่งมี R กับ L R อยู่ด้านด้านขวามือนะครับ วิธีการใส่ ใช้ประแจเบอร์สิบห้าปากตาย หมุนเดินหน้าอย่างเดียวนะครับ หมุนเดินหน้าอย่างเดียว
ก็ทำเหมือนกันทั้งสองข้างเนาะ
อ่าหมุนเดินหน้าอย่างเดียวทั้งสองข้างเลย จับใส่บันไดทั้งสองข้างเสร็จ รายละเอียดขั้นตอนสุดท้ายก็คือใส่ตะกร้า ใส่ตะกร้านำตะกร้าขึ้นมา แล้วก็คลายน็อตแป้นตะกร้าออก ทั้งสี่ตัวเลย แป้นตัวยาวที่แป้นตรงๆเนี่ยจะอยู่ด้านบนนะครับ สวมเข้าไปแล้วสวมน็อตแล้วก็ใส่ตัวเมียอยู่ด้านหลัง สองตัว โอเคครับ แล้วก็ ตัวล่าง ตัวแป้นแป้นตรงนี้จะอยู่ข้างในตะกร้า ตัวแป้นตรงงอนี่จะอยู่ข้างล่างนะครับ สวมน็อต เข้ากับแป้นแป้นตัวตรงนี่ก่อนแล้วเอาตัวงอนี่ลงข้างล่าง สวมไว้ครับ ใส่ตัวเมียข้างล่าง ขันประกบเข้าหากัน ทั้งสองตัว อ่าเสร็จแล้วทีนี้ก็ขันให้แน่นเลยนะครับ ใช้ปากใต้เบอร์แปด จับน็อตตัวเมียข้างล่างและขันให้แน่นครับ ตั้งให้ตรง ขันให้แน่น โอเคครับ วิธีการประกอบรถยี่สิบสี่แม่บ้านสไตล์วินเทจ ซึ่งเป็นรุ่น caramelextra วันนี้ก็ได้สาธิตวิธีการประกอบ ขั้นตอน เสร็จสิ้นแล้วนะครับ เสร็จสิ้นแล้ว